เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ วันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ และเมื่อวานนี้นะครับผมก็มี Lucky Draw ที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นชื่อคลิปอยู่หน้าปกแล้วนะครับ วันนี้มาสายรีวิวกันอีกแล้วนะครับผมก็คือเสียตังค์กันอีกแล้วง่ายๆครับผมไม่ต้องอ้อมค้อมเนี่ย <laughs> ซึ่งปืนนี้นะครับผมก็เป็นปืนที่หลายคนเนี่ยก็น่าจะเฝ้ารออยู่แล้ว แล้วก็ปืนกระบอกนี้นะครับมี skin ที่เขาเรียกว่าปืนแดงมาแล้วนะครับแต่ว่าใครที่เก็บไม่ทันหรือว่าใครที่งบไม่ถึงนะครับก็อยากจะได้เป็นระดับ Legendary ก็สวยเหมือนกันนะครับผมก็ได้ไปแอบดูมันแล้วนะครับเอาล่ะก่อนอื่นนะครับผมเรื่องของการเติมเกมนะครับผมและทุกคนอยากได้ความเชื่อถือนะครับแล้วก็เติมคุ้มๆนะทุกคนก็อย่าลืมไปเติมที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เชลู โคเท โคเท ว้าว ยิงแบบดิจิทัล ว้าว เท่จัดเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ คือผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันแปลกไปนะครับผมก็คือเริ่มต้นมัน1 CP เว้ย โอ้ my god และทุกคนดูกันตอนนี้ผมมีอยู่ 39,201 CP พอดี โอ้โห ลบไป 1 CP ผมก็รู้สึกว่ามันผสมมาตรอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าของแต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับปืน M13 นะครับ โดยอย่างแรกก็เป็น M13 นะครับผม โอ้โห โคตรเท่ skin ก็มีชื่อว่า Liminal Flare นะครับผม ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครนะครับผม NXY นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครผู้หญิงนะที่รู้สึกว่าคล้ายกับตัวละคร Legendary มากๆนะครับ คล้ายจริงๆอย่างเหมือนนะอย่างเหมือนตัวละคร Legendary เลยทุกคน โคตรเท่นะครับ แล้วก็จะมีกระบองนะครับผมหรือหลายคนเรียกว่าตะเกียบนะครับ แล้วก็รถนะครับผมรวมถึงท่าทางครับ #1 no 1เป็นไง โคตรเท่ แล้วก็ Laser Black นะครับลวดลายนี่บอกตามตรงว่าเท่มากๆนะสำหรับใครที่อยากจะเก็บลวดลายแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี calling card นะครับผม ว้าว รวมถึงสเปรย์นะครับ ลูกบาศก์นะครับ รูปทรงลูกบาศก์เนาะ แล้วก็จะมีปีกนะครับ หรือ wingsuit แล้วก็ trophy ครับผม Trophy System นะครับ เป็นตัวกันระเบิดนะครับ เป็น skin ของเขานะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าผมกดมาดูที่ตารางการออกเนี่ยก็คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนมาก็คือผมชอบมาก คือมันสามารถดูแบบ 3D ได้ แล้วก็ดูแบบ 1D แต่ อ๋อปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปรับ FOV ได้ด้วยนะครับนี่ แบบซูมนะครับแบบวิ่งเป็นยังไงแล้วก็การปรับดูแบบนี้ทำยังไงโอ้โหเท่มากครับและตอนนี้ผมเอาหน้าปกง่ายแล้วผมทุกคนโอ้โหดีใจมากๆสามารถมากดดูหน้าปกตรงนี้ได้เลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมทุกคนครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยที่เริ่มจาก 1 CP ว่ะโอ้โหง่ายจัดลืมปิดข้ามแอนิเมชันนะทุกคนผมไม่ค่อยชอบเลยดิคือมันนานไปนะครับอย่างแรกได้ไป calling card นะครับเดี๋ยวผมขอปิดข้ามแอนิเมชันเลยแล้วกันนะครับในรอบที่2 45 CP นะครับ ได้ท่าทาง #1 มานะผม ส่วนต่อไป 90 CP ในรอบที่3ครับได้เป็น trophy ครับผมแล้วก็180 CP ในรอบที่4เฮ้ยเอาว่ะ GM มาแบบไม่เกลือว่ะรอบนี้ได้ตัวละครเฉยคนโอ้โหเป็นไงแค่4ครั้งครับผมทุกคนผมก็ได้ตัวละครแล้วทุกคนเฮ้ยรอบนี้ผมคิดว่า Lucky Draw ในรอบนี้น่าจะเป็น Lucky Draw ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับและมีโอกาสได้ตัวละครไวพอสมควรนะครับทุกคนก็แนะนำนะครับต่อไปก็360 CP ครับ ได้เป็นลูกปาด <laughs> อะไรก็ไม่รู้แล้วก็รถนะครับผม จริง skin รถก็เยอะมากนะเลือกใช้ไม่ถูกเลยนะครับ 1,200 ครับผมได้ตะเกียบนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายไม่ใช่3อย่างโอ้โห 1,800 wingsuit ครับแล้วเมื่อไหร่ปืนจะออกมาล่ะ 2,700 ปืนแน่นอน ยังไงก็ปืนนะครับเพราะมันมี2กระบอก <laughs> เหลือแค่นี้ โอ้โหได้ Razorback มานะครับแล้วก็สุดท้าย 3,900 ครับ โอ้ย ฟ้าผ่าสีแดง แรงริช ชนิดที่ว่าใครเห็นก็ว่าตายโอ้โหเถื่อนจัดเสีย CP ไปเท่าไหร่ทุกคนก็ลองหักลบเมื่อกี้ดูได้นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ 28,225 นะครับและนี่นะครับผม skin ของ M13 นะก็มีระดับปืนแดงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับคือเปิดมาก็เป็นปืนแดงเลยนะแต่ว่าสำหรับผมนะ Legendary แบบนี้ไม่น้อยหน้าครับโคตรเท่ คือมันสวยมากนะครับแล้วมันคล้ายๆกับ AK117 มากนะ สำหรับผมเนี่ยมันคล้าย AK117 มากโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นการบอกตามตรงนะผมเนี่ยว้าวกับ M13 มาตั้งนานแล้วนะครับแล้วจะมารีวิว M13 แน่นอนสอนแต่งทั้ง MP แล้วก็ BR แน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ SMG ใหม่นะครับในพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ M13 มาแน่นอนนะครับทุกคนรอติดตามได้เลยนะครับผมจะอัพรัวๆเลยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคการสอนแต่งและก็รีวิวปืนไหน DOP นะครับเพราะว่ามันกำลังเริ่มที่จะ buff nerf เกิดขึ้นนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่มารีวิวแล้วก็ลองเล่นใน rank Star หนึ่งให้ทุกคนดูแค่นั้นนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่สาวผมนั่นเองนะครับต้องรีบนิดหน่อย <laughs> ขออภัยจริงๆครับป่ะเดี๋ยวเราลองแต่งแล้วก็ลองไปรีวิวดูดีกว่านะครับผมทุกคน let's go ครับผมมาทดสอบกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ skin นี้ว่ามันมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เรื่องของปืน AK117 เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ว่ามันแรงหรือเปล่าไม่ใช่ AK117 อะไรวะ skin มันเหมือนนะแต่มันไม่ใช่มันคือ M13 โถ่เอ้ย มาครับลองดูกันดีกว่านะครับปึ๊บ เฟี้ยวฟ้าวเหมือนกันดั้มอีกแล้วนะครับน่าจะเหมาะกับตัวละครหลักของผมมากๆเลยนะ เท่ดีนะครับผมทุกคน ตอนซูมก็เป้าโกงมากๆ <laughs> ตอนซูมเป้าโกงจัดทุกคน ดูดิ เป้าโกงนะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า M13 แรงดีดแนวตั้งเยอะขึ้นนะเดี๋ยวผมต้องไปแก้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวของแต่งเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการซักซ้อมนะครับโอเคมาก็ปืนกระบอกนี้หรือว่า skin นี้นะครับจะไม่มีการอัปเกรดเมื่อยิงนะครับตอนที่เรายิงศัตรูเสร็จใช่ป่ะมันก็จะเขาเรียกว่าจะไม่เพิ่มเอฟเฟกต์แสงอะไรของปืนนะครับก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์นะ โอ้โห มันเป็นศรปักลงไปแบบตึ้งเลยทุกคนตรงนี้ครับ โอ้โหเดี๋ยวผมก็จะพยายาม slow motion ให้ดูนะ โอ้ โห รู้สึกว่า M13 การ skin นี้แบบยิงเถื่อนดีนะเสียงมันแบบเสียงมันดังตุ้มจุ้มอะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวไปลองยิงใกล้ๆดู เดี๋ยวนะ ผมดูหน้าจอในคอมผมก็เลยเบลอๆเลยนะทุกคนโอเคมา โอ้ย โอ้ย ขอยิงแบบนี้เลยแล้วกันเอากระสุนหมดคือตอนที่เรา มันจะเป็นเหมือนลูกศรธนูนะแต่จริงๆมันก็จะเหมือนมันก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะตอนที่ผ่าลงมานะครับทุกคนน่าจะเป็นไฟฟ้าสีแดงนะครับแต่มันเป็นแบบเนี่ยเหมือนเข็มเลย <laughs> เหมือนลูกศรธนูจริงๆแต่มันเป็นไฟฟ้านะครับผมสายฟ้านะโอเคมาลองดูใกล้ๆอีกทีนะครับก็ให้ทุกคนเห็นช่างใจ แต่เสียงมันสะใจมากเลยอะตอนอยู่ใกล้ๆมันแบบพังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเสียงฟ้าผ่าดูนะ โอ้ ดู โอ้โห สะใจจัด skin นี้เฟี้ยวมาก ลั่นเร็วมากครับ M13 โอ้โหเถื่อนเกินพี่น้องครับเถื่อนเกินเถื่อนเกินครับ เถื่อนเกินปุยมุ้ยเถื่อนเกินปุยมุ้ยโอ้ skin นี้บอกเลยโคตรเถื่อน เถื่อนทั้งปืนเถื่อนทั้ง skin โอ้เกินปุยเหลือ15 นัด เอาไป โอ้หมดโอเคทุกคนป่ะเดี๋ยวเราลองไปลุยใน rank กันสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับป่ะเพื่อเป็นการ confirm ว่า M13 มันอาจจะดีในช่วงนี้ Let's go โลสเก็ต โหได้ไปด่านที่เล่นกับบอทเมื่อกี้พอดีถือว่าเป็นการ warm ในตัวไปแล้วกันนะครับมา let's go ทุกคนมาทั้งเซตบอกเลยทั้งตัวละครทั้งปืนโคตรเท่โคตรเมฟเมฟจิ๋มเจ๋ง ไปลุยก็ hardpoint ด่านนี้ไม่รู้ว่า M13 จะ โอ้โหปรับภาพสุดแล้วแบบแสงเอฟเฟกต์อะไรมันละการตาเกินไปวะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชินแต่ก็ไม่เป็นไรครับลองลุยกันแบบนี้แหละให้เห็น skin ว่ามัน เฟี้ยวขนาดไหนนะทุกคนตอนช่วงเล่นเนี่ยผมตัดสินใจแล้วนะว่าผมเนี่ยจะไม่ เขาเรียกว่าจะไม่ตัดอะไรนะครับคือจะเล่นสดๆไปอย่างนี้เลย โอ้ย ไปเพื่อนไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เฮ้ยโดดขึ้นไปว่ะ <laughs> ดักตรงนี้โคตรชิว โอ้โหอะไรอ่ะ เอ้า ไม่ใช่นะผมโดนตัวไกลยิงแต่ว่าตัวนี้เขาเอามาลาดนะ มานะ เฮ้ย ได้เว้ยได้เว้ย เดี๋ยวก่อนรอเลือดก่อน ไม่ต้องขึ้นมาไปเพื่อนพร้อมพร้อมเข้าด้วยกัน โอ้โหเพื่อน เฮ้ยโอ้โหมันหลบมุมจัดเฮ้ย โอเคได้ครับ โอเคผมล็อกหลังก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าหลังมันจะมาหรือเปล่า รู้สึกว่ามันจะมาข้างหน้านะ เฮ้ยเจอละ ผมชอบเสียงแบบตอนปืนมันลั่นนะมันดังแบบรัวมากเฮ้ย อ้าวปาระเบิดไปทำไมละเพื่อน มันเข้าไปแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยมันก็เปิดเกาะเอ้าผมคิดว่ามันตายแล้วนะแล้วผมก็เลยปล่อยโอ้โหไม่เป็นไรครับผมทุกคนเฮ้ย โอ้โห คิว8เท่ากันหมดเลยว่ะทีมเรา <laughs> แต่นี้เป็นการรีวิวนะทุกคนอย่าซีเรียสนะผมอาจจะไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากนะครับผมทุกคนเพราะว่าปืนก็ยังไม่ได้เซตออกมาดีเลย โอ้โห เขาก็ใช้ AK 1-7 เดี๋ยวผมใช้ M13 เว้ยเฮ้ยผมเวอร์ตลอดเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห เดี๋ยวใครของเรานี่หว่าเอ้ยหลังมาโอ้โหเพื่อนไม่เห็นเลย CBR4 ตัวนี้ อะไรล่ะ อะไรล่ะ <laughs> งัดยาวๆเฮ้ยโหซ้ายก็มาเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่ามันเกิดใกล้ผมไปแล้วหรือว่าผมไปอยู่ใกล้มันเอง เพื่อนโดนแน่ๆว่ะเพื่อนปาระเบิดก่อน มาเลยครับเฮ้ยมีตัว สวยเพื่อนได้ครับ เร็วไปมันเร็วไปมาขยับเร็วเกิน เฮ้ย อะไร <laughs> ใช้มีดฟันเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบโดนด้วยนะ เฮ้ย อุ้ยไม่ตาย โอ้ได้ครับโดนลาดไปโอเคจังหวะนี้ผมก็ต้องปล่อย Predator ไปเลยแล้วกันโอ้ โอเคได้ไป2ครับ ตึม โอเคได้อยู่ได้อยู่ จังหวะนี้แล้วก็ผมต้องใช้วิธีนี้ล่ะเฮ้ยโห เฮ้ยโอ้โหมีปืนไฟมันโถ่เอ้ยกำลังหล่อเฟี้ยวเลยเพื่อนไม่มีใครเข้าได้เลยเหรอ โอ้โห แล้วมันไม่โดนตัวเองตายด้วยนะประเด็น ผมไม่น่าเข้าไปใกล้มันเลย โอ้โห อยู่แบบห่างผมตอนแรกอะผมคิดว่ามันดูง่ายนะสโคปแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ดูยากแล้วเพราะว่ามันมีกิ่งบังเยอะเกินไปอะผมทุกคนสำหรับผมนะ อ่ะ ฟาดไป เฮ้ยแล้วมันไม่ยิงเพื่อนอะคิดว่ามันออกมาแล้วมันจะยิงเพื่อนนะครับ โอ้ย โอ้ยเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรช่วยอยู่ช่วยอยู่ไม่ต้องหยองไม่ต้องหยองเพื่อนไม่ต้องหยอง เฮ้ย โอ้โหมันเกิดตรงนี้เลยว่ะทุกคนดูดิดูมันเกิดกับผมดิโอ้โหโอ้โห เอามันเกิดตรงนี้เหรอ มันเกิดหรือมันดักวะเนี่ยเอ้ยผมงงไปหมดละ โอ้โหไหลยาวไหลยาวไหลยาวฮะ โอ้โหผมรู้สึกว่าทำไมมันแปลกๆอะ M13 เซตเนี้ยรู้สึกว่ามันสายเกินไป ดีดแรงมากผมน่าจะไปแต่งอะไรผิดแหละ โอ้โหมาดิมาดิงัดหมดครับเอาสุดเอาสุด ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยข้างบนหรือเปล่า อุ้ยโอ้โหมันเกือบตายแล้วโอ้มันเกือบตายแล้วเนี่ย โธ่ โถ่เอ้ย ปึ๊บ ตายโอเคสวยครับเฮ้ยมายังไงมายังไง เฮ้ยเฮ้ย โดนหมาไปละ มันจะเกิดตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เชื่อมันเกิดตรงนี้นะ อ้อมหลังหรือเปล่าจะแพ้เอานะเพื่อนจะแพ้เอานะ เฮ้ยมาว่ะ เดี๋ยวนะผมเหวอไปแล้วตอนนี้ <laughs> อยู่ในเดธโซน เอ้ยเอาหมดครับเอาหมด ไม่เหลือไม่เจือไม่จ่า ทรงปงทรงปลาเข้าให้หมดเพื่อน เอ้ยไม่รู้แหละข้างหลังมาโอ้โหเรียบร้อย141ต่อ112ทำไมวันนี้ผมเล่นแปลกๆไปเลยทุกคนอย่าซีเรียสนะ <laughs> รู้สึกว่าตัวเองเล่นแปลกอะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหลั่นไปแบบจึกๆลั่นไปแบบจึกๆโอ้โห มันก็มีปืนนี้ว่ะ29 คิวก็เอาเรื่องอยู่ก็ได้อยู่นะแต่ผมคิดว่าตอนนี้ผม เล่นแปลกๆละ โอเคโดนมีดฟัน2คนไป <laughs> จะชนะแล้วครับทุกคน หือ ตัวนี้มันจุกเร็วมากเอ้าผมสไลด์ไม่ติดอีกแล้วจุกเร็วจัดอย่างกับเล่นลูกซองน่าใช้ perk วิ่งเร็วด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม30โอ้ย เดี๋ยวนะมันจะแพ้เอาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องจริงจังแล้วทุกคน โอเคสวยครับเพื่อนได้เพื่อนได้ ชนะครับผม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่โอเคทุกคนวันนี้ก็เป็นการรีวิวแบบสั้นๆแล้วกันสำหรับ M3 เดี๋ยวขอตัวไปลองแต่งก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่าแรงดีดแนวตั้งมันเยอะมากๆสำหรับ M13 นะเวลายิงแบบไกลๆก็ยากอยู่โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมมันจบนะครับเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมตัวไปฉลองวันเกิดก่อนแล้วกันนะครับที่บอกอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าทุกคนเป็น FC ผมไงแล้วผมก็ต้องเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมให้ทุกคนฟังเลยโอเคทุกคนเจอกันครับ See you again next time จุ๊บ